สวัสดีครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมกับ Lucky Neko พี่แมวจิรศักดิ์กันนั่นเองนะเฮ้ยไม่ใช่อะไรจะแก่ขนาดนั้นน้องแมว Lucky Neko นำโชคนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่ากับทุนห้าร้อยที่จัดออกมาในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมากันแบบเรียวๆไม่ลองกดสูตรเคาะสูตรใดๆนะครับ วัดใจกันเลยอ่ะทุนห้าร้อยเริ่มกันที่สักเอ่อสิบกันก่อนละกันนะครับไปกันแบบชิวๆเบาๆเบาๆนะฮะลุยกันเลยเป็นกำลังใจกันด้วยครับคุณผู้ชมครับ ไปแล้วฮะสองไม้ครับแมวมาแล้วสองตัวด้วยครับวายกันอีกหนึ่งตัวฮะแมวสองตัวก็ได้เป็นคูณสี่นะครับแมวหนึ่งตัวเท่ากับคูณสอง หนึ่ง หนึ่งตัวนะฮะรวมกันก็จะเป็นคูณสี่นะครับผมยังสามารถลุ้นแมวให้ได้มาอีกด้วยนะฮะจะไหลมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็จับหายไปหลายช่องน้องแมวยังสามารถมาอีกได้อ่ามาแล้วหนึ่งตัวครับผมก็รวมเป็นคูณหกจากจากไอตัวคูณที่รวมครั้งที่แล้วอ้าวคูณหกก็มาเป็นคูณแปดนะครับแมวค่อยๆไหลมาอย่างนี้แจ็คพอตแน่นอนแหละ แจ็คพอตแน่นอนแหละตัวคูณอย่างเยอะโอ้โหจับน้องแมวอีกสี่ตัวที่ให้คูณมาด้วย ยังมีขอบทองได้อีกนะครับยังเป็นสัญลักษณ์วายนะถ้าขอบทองถูกจับอ่าเป็นแจ็คพอตจนได้นะครับผมรางวัล super mega ด้วยครับห้าร้อยสี่สิบแปดครับผมถือว่าแจ็คพอตครั้งแรกค่อนข้างที่จะมาไวเลยด้วยนะเนี่ยแหม ย้ำกันไปก่อนนะย้ำกันต่อไปเอ้ยหน้านี้แมวกี่ตัววะน่ะ โอ้โหหกตัวครับหกสองสิบสอง โอ้โหแล้วยังมาได้อีกนะนะเอ้าน่าจะแตกต่อเนื่องเลยมั้งเนี่ย เอ้าอะไรจะดวงดีขนาดนั้นแล้วเป็นรางวัล super mega ด้วยนะครับโอ้โหสองพันสามร้อยสี่เลยเว้ยเผลอแป๊บเดียวเองครับคุณผู้ชมใช้เวลายังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยมั้งเนี่ยหรือว่าไม่ถึงสองนาทีแหละราวๆนี้ก็มีตั้ง สามพัน กันไปแล้วนะครับเนี่ย เรื่องของดวงนะครับอันนี้คือเรื่องของดวงครับผมดวงดีจัดๆปรับขึ้นให้อีกครับผม เออ เรื่องของดวงนะครับผมมันไม่มีขาย นะฮะ ดวงผมเองล้วนๆครับผมขอขิงขอแอคสักทีหนึ่งได้ปะล่ะ กลองโอ้โหอุตส่าห์มีขอบทองตั้งตัวหนึ่ง น้องแมววันนี้ให้ดีงามๆเลยอะ งามแบบงามอารามแท้เลยอะ ก่อนหน้านี้นี่แมวออกมาทีตั้งคูณสิบสี่ สิบ สิบสองนี่เท่ากับหกตัว สิบสี่เท่ากับเจ็ดตัวเลยนะอุ้ยซูชิหน้าข้าวอันนี้ แซลมอนหน้าข้าวก็แตกกันไปอีกรอบนึงครับโอ้โหรางวัลเมกาครับผมเจ็ดร้อยสามสิบแปด แป๊บแป๊บเดียวก็จะเข้าเอ่อ ห้าพัน ครึ่งของหมื่นแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห อะไรมันจะดวงดีจัดๆขนาดนี้ เมื่อวานไปทำบุญด้วยอะไรมาวะวันนี้เขาเข้าดีจริงๆเออไอ้เนี่ยคูณสองแทบจะมาทุกรอบเลยเว้ยเฮ้ย เกือบจะนะเกือบจะทุกรอบ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดเลยนะครับผมเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีนั้นต้องควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ เอ๊ย เป็นรางวัลปลอบใจไป สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ยังไม่ถึงขั้นแจ็กพอตก็ยังถือว่าก็เยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่นะ นี่ไง นี่ไง แซลมอนหน้าข้าว วายกับตัวใหญ่ๆ กินไปตั้ง สาม ช่อง ไป ไหลไปอีก วายตัวกลาง สอง ช่อง จัดไป scatter ยังไม่ได้ลุ้นเข้า free spin ไม่เป็นไร วันนี้แจ็คพอตออกมารัวๆกับอีก หกร้อยหกสิบ อีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห อีก สามร้อย เท่านั้นผมก็จะได้ ห้าพัน แล้วนะครับเนี่ย ลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม อีกแค่นิดเดียว อุ้ย กอง หกร้อย แตกอีกแล้ว โอ้โห วันนี้มาแบบแทบไม่ค่อยหยุดพักกันเลยนะฮะ อีก หกร้อยสี่ ครับ ผมก็จะเป็นแบบบางวันนะครับคุณผู้ชม บางวันก็ได้แจ็คพอตแบบค่อนข้างที่จะไหลมาเยอะ แต่ว่าได้แต่ละครั้งอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น บางวันของผมนะครับก็จะแบบอาจจะแตกแค่ สองสาม ครั้ง แต่แตกทีแบบ super mega ตั้ง สาม ทีเลยก็มี แตกที สามสี่ พัน อะไรอย่างงี้ก็มีนะครับผม แล้วแต่ดวงแล้วแต่วันกันไป วันนี้ก็มาในแบบรูปแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแตกแจ็คพอตไปประมาณกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้นับเหมือนกันนะฮะ แต่เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนครับคุณผู้ชมครับ ยังไงก็กด Subscribe กันต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ